insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News Podcast เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคเพื่อไทย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สสกรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า พรรคห่วงใยประชาชนใน ยี่สิบสาม จังหวัดทางภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ที่ประสบภัยน้ำท่วมขณะนี้อย่างมากขณะที่การให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลล่าช้า พฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หรือรัฐบาล อยู่มา แปด ปี ผ่านวิกฤตมาหลายครั้ง แต่ยังแก้ไขปัญหาแบบเดิม ตอบสนองต่อความเดือดร้อนของประชาชนล่าช้า หยุดทำงานในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทั้งที่ความเดือดร้อนไม่มีวันหยุด นางสาวธีรรัตน์กล่าวต่อว่า พรรคเสียใจอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมได้อย่างเต็มที่ เนื่องด้วยกฎเหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของกกต.ที่จำกัดการมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ ทำได้เพียงการเยี่ยมเยือน ไถ่ถาม และประสานงานเท่านั้นโดยเฉพาะประชาชนลุ่มน้ำมูลและหลายจังหวัดในภาคอีสานต่างเดือดร้อนแสนสาหัส ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรเป็นวงกว้าง จึงอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องผ่อนคลายกฎเหล็กนี้ ทั้งนี้พรรคเสียดายโอกาสของประเทศไทยที่ยังคงถูกน้ำท่วมซ้ำซาก ด้วยวิสัยทัศน์ของพรรคที่จัดทำโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท ภายหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อป้องกันและแก้ไขน้ำท่วมและน้ำแล้งอย่างยั่งยืน หากมีโครงการในวันนั้น น้ำคงไม่ท่วมหนักเหมือนวันนี้ ประชาชนจะมีน้ำกินน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปี ทั้งนี้พรรคมีแนวคิดที่จะปัดฝุ่นโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทอีกครั้ง เพื่อประโยชน์ของประเทศในระยะยาวด้วย พลเอกประยุทธ์รอดแล้ว แต่ประชาชนยังไม่รอด คำถามคือ จากนี้จะแก้ปัญหาให้ประชาชนยังไง ตอนนี้มีทั้งน้ำท่วมปริมาณน้ำในเขื่อนหลายแห่งกำลังจะเต็มความจุอ่าง และยังมีปัญหาสินค้าราคาแพง คนตกงาน ภาคท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นตัว ท่านจะทำยังไง ประเทศจะอยู่รอดหรือไม่ อย่าแก้ปัญหาแบบวันต่อวัน หยุดบริหารตามมีตามเกิดได้แล้ว นางสาวธีรรัตน์กล่าว ถือเป็นอีกหนึ่งคดีการเมืองที่ฝืนความรู้สึกของคนทั้งประเทศ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก หกต่อสาม วินิจฉัยว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ครบ แปด ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ความเป็นนายกยังไม่สิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสองประกอบมาตรา ห หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ โดยให้เริ่มนับวาระดำรงตำแหน่งนายกตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้หรือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และให้พลเอกประยุทธ์ซึ่งถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่กลับไปปฏิบัติหน้าที่นายกตามเดิมอภินิหารทางกฎหมายเกิดขึ้นอีกครั้ง ผลการวินิจฉัยนี้ตรงข้ามกับความเห็นของอาจารย์กฎหมายนับร้อยคนจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่เคยรวมตัวแสดงความเห็นสู่สาธารณชน อย่างไรก็ตามในเมื่อระบบของบ้านเราให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ชี้ขาดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ต้องรับสภาพตามคำวินิจฉัยให้เริ่มนับการดำรงตำแหน่งนายกตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ บิ๊กตู่จึงยังมีสิทธิ์เป็นนายกต่อได้อีก สอง ปี หก เดือน สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือบรรดาม็อบทั้งหลายเริ่มก่อวอร์ดนัดรวมพลแสดงพลังทันทีและคงจะมีการชุมนุมทีๆเพื่อสะท้อนความไม่พอใจกระบวนการยุติธรรมกับการรวบอำนาจต้องจับตาดูว่าม็อบจะจุดติดไหมผมหวังว่าการชุมนุมแต่ละครั้งจะไม่มีการใช้ความรุนแรงพึงระวังไว้มีพวกจ้องก่อรัฐประหารอยู่ใครจะไปร่วมชุมนุมที่ไหนลองพิจารณาดูด้วยว่าแกนนำม็อบนั้นน่าเชื่อถือแค่ไหนมีเจตนาแฝงหรือไม่ และถ้าการชุมนุมลากยาวไปจนถึงช่วงการประชุมเอเปกหรือกลางเดือนพฤศจิกายนก็ขออย่าให้มีเหตุร้ายแรงจนทำให้เสียชื่อประเทศสถานการณ์ห้วงนี้เอาแค่ปลุกกระแสการตื่นรู้ร่วมกันของสังคมก็น่าจะพอเหมาะพอควรอย่างไรเสียหลังเอเปกคงได้ฤกษ์ยุบสภาภายในรัฐบาลแตกกันจนยากจะประคองแล้วมีคำถามน่าคิดหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคพลังประชารัฐยังจะชูบิ๊กตู่เป็นนายกอีกไหมต่อให้มีเสียงสวเป็นกองหนุนช่วยโหวตหนุนให้ตั้งรัฐบาลแต่บิ๊กตู่จะอยู่ทำหน้าที่ได้อีกแค่สองปีเศษบริหารงานได้ไม่ครบเทอมสั่งงานได้ไม่เต็มร้อยนโยบายขาดช่วงแล้วกองเชียร์ยังจะฝากอนาคตไว้อีกหรือ ส่วนคนกลางๆระยะหลังก็เริ่มเบื่อแล้วตั้งแต่ยุคคสช.ลากยาวมาแปดปีบนตำแหน่งนายกชาวบ้านประจักษ์ชัดถึงผลงานและความสามารถของบิ๊กตู่เป็นอย่างดีขนาดโพลที่แอบเชียร์รัฐบาลผลสำรวจออกมาคะแนนมีแต่แย่ลงเพราะประเทศเต็มไปด้วยปัญหาหมักหมมเศรษฐกิจตกต่ำหนี้เพิ่มเงินไม่พอใช้ระบบการเมืองพิกลพิการสิ่งที่เคยต่อว่าต่อขานนักการเมืองเอาไว้ยุคบิ๊กตู่เกิดวงจรอุบาทยิ่งกว่าเงินเฟ้อเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกหนำซ้ำสงครามรัสเซียยูเครนก็ทำท่าจะลากยาวไปอีกไทยได้รับผลกระทบไปด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารค่าพลังงานค่าขนส่งขึ้นราคาทุกอย่างแต่รัฐบาลบิ๊กตู่ไม่มีปัญญาช่วยเหลือดูแลอย่างเป็นรูปธรรมทำได้แค่แจกเศษเงินซื้อเวลา สัปดาห์ก่อนคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า จากร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็นร้อยละหนึ่งต่อปีเพื่อพยุงภาวะเงินเฟ้อ แต่ก็ทำให้ลูกหนี้มีภาระดอกเบี้ยมากขึ้นและอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพสินเชื่อรายย่อย เช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อบัตรเครดิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุครัฐบาลบิ๊กตู่ หนี้ครัวเรือนพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ไตรมาส สองทับสองห้าหกห้า ตัวเลขหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่ยอดผู้ลงทะเบียนโครงการรับสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน มีมากกว่า สิบแปดล้านเจ็ดแสน คน หรือประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทั้งประเทศ แม้บิ๊กตู่พยายามกลบขยะใต้พรม หวังชูกลยุทธ์สามแกน มาสร้างกระแส แต่ชาวบ้านอดสงสัยไม่ได้ว่าอยู่มา แปด ปี ทำไมเพิ่งคิดหนำซ้ำกลยุทธ์สามแกนก็ไม่ได้แจ่มว้าว ประเทศเพื่อนบ้านทำไปก่อนหน้านานแล้ว จะคิดมุกหาเสียงทั้งที ดันเจอมุกแป๊ก ผิดกับฝ่ายค้าน ยังไม่ทันขยับตัวมาก แค่ได้แผลวาระนายก แปด ปี ก็หาเสียงง่ายขึ้นเป็นกอง ช่วยเพิ่มโอกาสแลนด์สไลด์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ